จากเด็กหญิงที่เกิดมาในยุคปฏิวัติ และเติบโตในยุคสงคราม สมเด็จพระพันปีหลวง สวัสดีครับชาวไทยมิธวันนี้แอดจะชวนมาดูปฐมบทของสมเด็จพระพันปีหลวง ที่หลายคนอ่านไม่เคยรู้ครับ ภาพจำของเราคือพระราชินีผู้อ่อนโยนคู่ผ้าไหม แต่ถ้าแอดบอกว่ารากฐานของพระองค์คือการปฏิวัติการพลัดพรากและสงครามล่ะครับ เรื่องนี้เริ่มที่พระบิดา หม่อมเจ้านักขัตรมงคลครับ ประเด็นคือท่านเป็นทหาร แต่หลังหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ประสูติปี สองสี่เจ็ดห้า ได้แค่ สอง เดือน ท่านก็ต้องถอดเครื่องแบบหลังการปฏิวัติและผันตัวไปเป็นนักการทูต คำถามคือ ทหารผู้ถูกถอดเครื่องแบบท่านนี้ สอนอะไรพระธิดาที่ทำให้พระองค์ไม่ใช่แค่ทนได้ แต่เข้าใจความทุกข์ของคนอื่นอย่างลึกซึ้งครับ บททดสอบแรกคือบทเรียนนักการทูตครับ ประสูติได้ สาม เดือน ก็ต้องพลัดพรากจากพระบิดามารดาที่เสด็จไปอเมริกา ถูกฝากให้ญาติเลี้ยงนาน สอง ปีครึ่ง ในมุมแอดนี่ไม่ใช่วินัยทหาร แต่คือความอดทนรอคอยแบบนักการทูตครับ ซึ่งเป็นทักษะที่ทำให้ต่อมาพระองค์ ทรงทนนั่งฟังปัญหาของพระสกนิกรได้เป็นวันๆพอกลับมาพร้อมหน้า บททดสอบที่ สอง ก็มาถึง สงครามโลกครั้งที่ สอง ครับ คราวนี้ทหารในตัวพระบิดาตื่นขึ้น ใช้สงครามเป็นห้องเรียนจริง กรุงเทพถูกทิ้งระเบิด แล้วคนทิ้งก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรครับ ฝ่ายเดียวกันกับที่พระบิดา ทหารผู้ถูกถอดเครื่องแบบเคยเป็นทูตไปประจำนั่นแหละ โลกมันกลับตาลปัตรขนาดนั้นเลย ท่านให้ย้ายไปโรงเรียนเซนต์ฟรัง ไม่ใช่เพราะหรูหรา แต่เหตุผลของทหารคือ ไกลพอที่จะเดินไปเองได้ นี่คือบทเรียนเรื่องวินัย และความรับผิดชอบท่ามกลางสงครามครับ มิติที่ สอง ที่สำคัญกว่าระเบิดคือความขาดแคลนครับ สงครามสอนให้หิวและแบ่งปัน และมิติที่ สาม ที่แอดเชื่อว่าท่านพ่อจงใจสอน ท่านไม่ได้สอนให้กลัวระเบิด แต่สอนให้มองดูครับ สอนให้ทอดพระเนตรว่าเมื่อไซเรนดัง ไม่ว่าเจ้าหรือไพร่ ทุกคนก็ต้องหมอบราบกับพื้นเหมือนกันครับ นี่คือ key ครับ มันคือสมภาวะแห่งความทุกข์การเข้าใจว่าต่อหน้าความลำบากเราทุกคนเท่ากัน และนี่คือคำตอบครับที่เราเห็นภาพพระองค์ทรงพระดำเนินลุยโคลนได้ ก็เพราะทรงเป็นเด็กหญิงที่เคยเดินฝ่าสงครามไปโรงเรียนมาก่อน ที่พระองค์ประทับกับพื้นดินฟังชาวบ้านได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ไม่ใช่แค่เพราะทรงทนได้ แต่เพราะทรงเข้าใจว่าในความทุกข์เราทุกคนเท่ากัน และการที่ทรงอุทิศทั้งชีวิตเพื่อมูลนิธิศิลปาชีพ สู้กับความยากจน แอดคิดว่าไม่ใช่แค่เพราะทรงเป็นราชินีผู้มีเมตตา แต่เพราะทรงเป็นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ผู้ที่เคยรู้จักรสชาติของความขาดแคลนมาก่อนครับ พระองค์ไม่ได้ให้จากที่สูง แต่ทรงพระราชทานในฐานะผู้ที่สูงเข้าใจว่าการไม่มีมันรู้สึกอย่างไร และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ